คำว่า หมาง เป็นคำศัพท์ที่อยู่ใน HSK 2 มีความหมายแปลว่า ยุ่ง งานยุ่ง แต่ในบางประโยคเมื่อเราแปลคำว่าหมาง แปลว่ายุ่ง ความหมายมันจะออกมาแปลกๆค่ะ นั่นเป็นเพราะนอกจากแปลว่ายุ่งแล้วคำว่าหมางยังแปลว่ารีบ และแปลว่าทำงานได้ด้วยค่ะ ซึ่งความหมายที่แปลว่ารีบหรือว่าทำงานนะคะ ก็มีความเกี่ยวข้องกับคำว่ายุ่งค่ะ ก็คือรีบเพราะว่างานยุ่ง หรือว่าทำงานยุ่งไม่มีเวลาค่ะ ไปดูประโยคตัวอย่างการใช้คำว่าหมางในความหมายของทั้ง 3 แบบนะคะ แบบที่ 1 ในความหมายที่แปลว่ายุ่งนะคะ你在忙吗你在忙吗你在忙吗คุณกำลังยุ่งอยู่ไหม คำว่าหนีแปลว่าเธอ คุณ คำว่าจ้ายแปลว่ากำลัง คำว่าหมางแปลว่ายุ่ง และคำว่ามา เป็นคำลงท้ายคำถามค่ะ แปลว่าไหม หรือไม่หนีจ้ายหมางมา คุณกำลังยุ่งอยู่ไหม你今天忙吗你今天忙吗你今天忙吗วันนี้คุณยุ่งไหม จากประโยคที่แล้วนะคะ เปลี่ยนคำว่าจ้ายเป็นคำว่าจินเทียน ซึ่งมีความหมายแปลว่าวันนี้หนีจิ้นเทียนหมางมา จึงแปลว่า วันนี้คุณยุ่งไหม我今天有点忙我今天有点忙我今天有点忙วันนี้ฉันยุ่งนิดหน่อย คำว่า我แปลว่าฉัน และคำว่า有点แปลว่านิดหน่อย我今天有点忙จึงแปลว่า วันนี้ฉันยุ่งนิดหน่อย最近我很忙最近我很忙最近我很忙ช่วงนี้ฉันยุ่งมาก คำว่าจุ้ยจิ้นแปลว่าช่วงนี้ เร็วๆนี้最近我很忙ช่วงนี้ฉันยุ่งมาก และตัวอย่างคำว่าหมางที่แปลว่ารีบนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกค่ะ มันคือความรีบเพราะว่ายุ่ง รีบไปทำงาน รีบเพราะไม่มีเวลา ตัวอย่างเช่น你忙什么？先喝杯茶吧。
你忙什么？先喝杯茶吧。你忙什么？先喝杯茶吧。เธอรีบอะไร ดื่มชาสักถ้วยก่อน คำว่า什么แปลว่าอะไร你忙什么จึงแปลว่าเธอรีบอะไร คำว่าเซียนแปลว่าก่อน คำว่าเ喝แปลว่าดื่ม คำว่าเป้ยแปลว่าถ้วยหรือแก้ว คำว่าฉาแปลว่าน้ำชา และคำว่าปาเป็นคำลงท้ายประโยคชักชวนนะคะ แปลว่าเถอะนะ你忙什么เธอรีบอะไร先喝杯茶吧ดื่มชาสักถ้วยก่อนนะ别忙有的是时间别忙有的是时间别忙有的是时间ไม่ต้องรีบ มีเวลาอีกเยอะ คำว่าเปียแปลว่า อย่า ไม่ต้อง เปียหมางจึงแปลว่า ไม่ต้องรีบ คำว่า有的是แปลว่า มีมาก ไม่ขาดแคลน และคำว่า时间แปลว่าเวลา有的是时间จึงแปลว่า มีเวลาอีกมาก มีเวลาอีกเยอะ จึงไม่ต้องรีบ别忙再想一想别忙再想一想别忙再想一想ไม่ต้องรีบ ลองคิดดูอีกที คำว่า再แปลว่าอีก เป็นการซ้ำคำกริยานะคะ ที่เคยทำแล้ว และบอกให้ทำอีก คำว่าเสียงอีเสียง เสียงอีเสียง แปลว่าคิดคิด คิดดู再想一想จึงแปลว่า ลองคิดดูอีกที และตัวอย่างคำว่าหมางที่แปลว่าทำหรือว่าทำงานนะคะ เช่น你先忙吧你先忙吧你先忙吧ทำงานของเธอก่อนเถอะ ตัวอย่างการใช้นะคะ เช่น เมื่อเพื่อนต้องการจะช่วยเราทำอะไรสักอย่างนะคะ แต่เราก็เห็นว่าเพื่อนก็กำลังทำงานของตัวเองอยู่ เราก็อาจพูดว่า谢谢你先忙吧ขอบคุณมาก แต่ว่าเธอทำงานของเธอเถอะ ประมาณนี้ค่ะ ประโยคต่อไปนะคะ你在忙什么呢？你在忙什么呢？
你在忙什么呢เธอกำลังทำอะไรอยู่คำว่าหมางในประโยคนี้นะคะ จะมีความหมายเหมือนกับคำว่าจั่วหรือว่าก้านที่แปลว่าทำนะคะ你在干什么呢你在做什么呢จะแตกต่างกันก็คือคำว่าหมางจะเป็นการทำแบบยุ่งยุ่งขมักเขม้นนะคะ จึงใช้ประโยคว่า你在忙什么呢เธอกำลังทำอะไรอยู่อะประมาณนี้ค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ อันนี้สั้นๆ แต่ก็เจอบ่อยเหมือนกันค่ะ我忙完了我忙完了我忙完了ฉันทำงานเสร็จแล้วคำว่าหวาน แปลว่า เสร็จ สิ้นสุด และคำว่า了แปลว่าแล้ว我忙完了ฉันทำงานเสร็จแล้ว และประโยคตัวอย่างสุดท้ายนะคะ我有事要忙我有事要忙我有事要忙ฉันมีเรื่องต้องทำ คำว่า有แปลว่ามี คำว่าชื่อ มาจากคำว่าชื่อฉิง แปลว่า เรื่อง ธุระ และคำว่าเย่าแปลว่า ต้อง我有事要忙ฉันมีเรื่องต้องทำ หรือว่าฉันมีธุระต้องทำ